สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันในช่อง Licktga นะ วันนี้จะมาอัปเดตของใหม่จาก KATE นะคะ นี่เลย มีหลายอย่างมาก คือเยอะมากๆเลยนะ ก็เลยเอามาทำแบบเป็นคลิปยาวสักคลิปหนึ่งละกันเนาะ มีแบบว่ารองพื้นรุ่นนี้ด้วยยังไม่ได้ลองใช้เดี๋ยวจะมาลองในวันนี้ base ต่างๆ เนี่ย ลิปสามสีใหม่เป็น limited นะ อันเนี้ยมีทำเป็นคลิป review แบบสั้นไปแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นแสงจากหน้าต่างแล้วก็มีใช้ไฟช่วยสองฝั่งนะ ที่บ้านแม่มันจะเป็นอีกแสงหนึ่งทุกคน แต่ให้ดูผิวผิวดีก็จะประมาณเนี้ย ค่อนข้างจะตรงอยู่ ผิวดีจะมีความแบบว่าออกเหลืองอมแดงด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวจะลงเป็น base อันนี้ก่อนนะคะ มันเป็นสีขาวอะหลอดขาวแบบนี้ อันนี้จะช่วยแบบว่าเป็น base อย่างนี้ สีชมพูเขาว่าเป็นสีใหม่นะ ช่วยเพิ่มความสดใสความกระจ่างใสให้ผิวนะคะ อู้แต่ว่าสว่างอันเนี้ย ช่วยเรื่องแบบว่าเบลอรูขุมขนด้วย ให้ผิวมีความชุ่มชื้นด้วยนะ อันนี้เนื้อแบบนี้เลย ไม่มีกลิ่นอะไรนะเนี่ย อืม อันนี้มันจะเป็น base ที่ช่วยลดความหมองคล้ำของผิวเนาะ เดี๋ยวก็ขอลงแบบ เฉพาะจุดแล้วกัน อ่ะ เอาประมาณนี้ หน้าผากก็จะเป็นส่วนที่เราแบบคล้ำๆหน่อยนะคะ เราก็ใช้จากหลังมือนี่แหละ ค่อนข้างจะมีความเกลี่ยง่ายเลย เนี่ย เป็นแบบนี้นะฮะ ระหว่างนี้เราทาลิปบำรุงรอไปเลยนะคะ เป็นของ Every Skin ที่ดิชอบนะ ลิปเซรั่ม ทารอยก่อน ให้ปากมีความชุ่มชื้นหน่อย ระหว่างเราลองรองพื้น รองพื้นมีหกเฉดนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูหน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้ มีทั้งหมดหกเฉดด้วยกัน อ่ะ เดี๋ยวขอแกะเลย รุ่นนี้เขาบอกว่าเป็นรองพื้นที่ให้การปกปิดเรียบเนียนผิวสวยกระจ่างใสดูธรรมชาตินะคะ ปริมาณจะอยู่ที่ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะ มี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกนะคะ รุ่นนี้นะ รองพื้น KATE จะมีทั้งหมดหกสีนะ สีสว่างสุดคือเบอร์ศูนย์ศูนย์นะ แพ็กเกจเรียบๆ มินิมอลตามสไตล์ของ KATE เลยนะคะ สวยมาก แล้วก็จะมีชื่อสีอยู่ตรงนี้ ตัวเล็กๆตรงนี้นะ เรามาดูกัน เป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ รุ่นนี้จะให้การปกปิดแต่ว่ามีความเบาสบายผิวด้วย เป็นหัวปั๊มที่แบบใช้เวลากดแป๊บเดียวเอง เนื้อรองพื้นมีความเกาะผิวดีนะ เป็นแบบนี้ สีแบบนี้นะคะ สีจะไม่ค่อยแบบติดเหลืองมากอะทุกคน เป็นโทนสีกลางๆอะมีความติดอมชมพูนิดๆอะนี่คือสีเข้มสุดแล้วนะ โอ้ เราว่าใช้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลงให้ดูครึ่งหน้าให้ดูผิวกัน คือมันไม่ค่อยติดเหลืองเท่าไหร่อะสีจะออกไปทางแบบติดขาวมากกว่านะเนี่ย ก็คงต้องไปใช้รุ่นเดิมอะค่ะ อีกสองอันอะของ KATE อะลิใช้ได้ สีเทากับสีดำอีกขวดหนึ่งอะเนี่ยทุกคนจะเป็นงานแบบอย่างเงี้ย ปกปิดแบบ ดูเป็นผิวอยู่ เห็นปะความเล่นแสงอะไรอย่างงี้ สว่างกับผิวไปหน่อย แต่เนื้อดีนะทุกคน ใครที่ไม่ได้ผิวเข้มเท่ากันก็วิว่าใช้ได้นะ สีเข้มสุดของเขาเนี่ย เนื่องจากว่าสีรองพื้นมีความสว่างไปก็เลยไปลงแบบสีแก้ม contour อะไรนิดหน่อยนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ทุกคน แต่ว่ามันก็จะเห็นเนาะว่ามัน โทนมันยังสว่างกว่าสีคออ่ะ เห็นชัดเจนเลย มาดูที่เขียนคิ้วกันมีสี่เฉดนะ อันนี้นะคะ เป็นสูตรที่กันน้ำกันเหงื่อด้วยนะทุกคน แล้วก็ไม่เลือนหายระหว่างวันล็อกขนคิ้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน ของลิกหน้าต้องใช้เบอร์ศูนย์สี่อ่ะ จะเป็นสีน้ำตาลเทาก็คือสีนี้เลยเนาะ อ่ะ เรามาลองกัน เขียนแบบนี้ เนี่ย เออ เลือกสีมาได้เข้าเลย มันมีความแบบ ดูกลืนไปกับสีขนคิ้วแล้วก็ ทรงผมของเรานะคะ เขียนง่ายนะสีออกมาธรรมชาติเลย ของลิกใช้เบอร์ศูนย์สี่นะ ใครที่สีผมแบบดำเข้มเหมือนกันก็ ลองดูเบอร์ศูนย์สี่ได้เนี่ย เทียบกันฝั่งที่ยังไม่ได้เขียนกับเขียนแล้ว อืม อันนี้อ่ะกันขนคิ้วแหว่งนะจ๊ะ ก็เลยต้องมาวาดใหม่ อ่ะ ประมาณนี้เราจะเหลือไว้สำหรับการแบบปัดมาสคาร่าคิ้วด้วย มาสคาร่าคิ้วของ KATE นี่เป็นอะไรที่ลิกชอบมาก เพราะว่าลิกใช้สี บี อาร์ เจ็ด อยู่นะ แต่เนี้ยจะเป็นสีใหม่ที่เขา อัปเดตกันว่ามีสีใหม่มาเพิ่มนะทุกคน เดี๋ยวต้องมาลอง อ่ะ อันนี้ก็คือเป็น ที่เขียนคิ้วแบบแบบแท่งของ KATE นะคะ อันนี้เขียนง่ายเลย ใช้เบอร์ศูนย์สี่ สีดูธรรมชาติดี มันไม่ไม่ได้ทำให้คิ้วเรามาดูเข้มไปอะทุกคน นี่พาเลตคิ้วตัวดังของ KATE นะคะ อันนี้จะเป็นสองสีใหม่นะ อี เอ็กซ์ สิบสอง กับ อี เอ็กซ์ สิบสาม นะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นอันที่ลิกใช้ตั้งแต่ช่วงแบบว่าวัยแบบวัยรุ่นเลยทุกคน เป็นอันที่แบบว่าใช้บ่อยมาก เพราะว่าสีมันธรรมชาติดี แต่เราดูกันว่าสีใหม่เป็นยังไง อี เอ็กซ์ สิบสอง เนี่ยน้ำตาลธรรมชาติ ส่วน อี เอ็กซ์ สิบสาม มันจะเป็นน้ำตาลอมเทานะ เอาไว้แต่งคิ้วแล้วก็ไล่ดั้งได้ด้วย ลิกก็จะใช้เป็นสีนี้เบอร์ อี เอ็กซ์ สิบสาม เพราะว่ามันจะเข้ากับเราที่สุด เขาจะมีแปรงมาให้ด้วยแล้วเวลาใช้ก็คือเนี่ยเอาสีสว่างสุดอะไว้แบบตรงแถวๆนี้นะ ตรงนี้ก็คือหัวคิ้วถึงกลางคิ้ว แล้วก็สีเข้มก็คือถึงหางคิ้วนะคะ ซึ่งเราเขียนคิ้วไปแล้วเมื่อกี้ไง เราก็คงจะลงแบบว่าเบาๆ soft ๆให้ดูละกัน มันจะเป็นสีไงทุกคน มันจะเป็นสีแบบ อย่างเงี้ย soft ๆเบาๆเลยจะไม่ได้เข้มมากเห็นปะ ออกแบบสีธรรมชาติธรรมชาติอะอ่ะ อันนี้ก็คือเอาไว้ light มาถึงเนี้ยถึงสันจมูกนะ ตรงสีสว่างเนี่ยตรงเนี้ย มันจะเกิดเงานิดนึงเห็นปะ เนี่ยสีตรงกลางนะฮะ ตรงกลางก็คือจากหัวคิ้ว ไปตรงกลางคิ้วนะฮะ อันนี้เราก็จะผสมกันกับอันเมื่อกี้แล้วนะ คือเราอยากลองให้ทุกคนดูด้วย อันนี้ก็จะมีความแบบว่าต่อออกเทาๆหน่อยอมเทาเหมือนกัน น้ำตาลอมเทา แล้วก็ใช้ตรงหางนี้จิ้มสีเข้ม คือมันเป็นโทนสีเข้มก็จริง แต่ว่ามันจะเป็นเข้มที่ดูธรรมชาติทุกคนเนี่ย มันจะไม่ได้แบบ เข้มปื้นๆอ่ะ ใครที่เริ่มหัดเขียนคิ้วนะ ลิกว่าของ KATE เนี่ยเนี่ยก็ตอบโจทย์เพราะว่าสีที่ออกมามันจะดู soft มันจะดูธรรมชาติ ก็เอาสีเข้ม ลงตรงนี้ ตรงหางคิ้ว ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แนะนำเพราะว่ามันใช้ง่ายมากๆ แบบสีดู soft ๆละมุนนะคะ มีสองสีใหม่นะ เขามีหลายสีไปลองดูกันเนี่ยเป็น palette เขียนคิ้วแล้วก็ไล่ดั้งเลย ครบจบในตัวนะคะ นี่เลยเป็น palette แบบนี้ อันนี้ warm tone นี้ cool tone นะคะ อี เอ็กซ์ สี่ อี เอ็กซ์ ห้า คราวนี้จะใช้เป็นสี อี เอ็กซ์ ห้า ละกันนะ จะเป็นแบบ cool tone นะ ให้ดูสีกัน เนี่ยก็จะเป็นสีแบบเนี้ย ธรรมชาติ ธรรมชาติอย่างนี้เลย จะไม่ได้ออกเข้มมากนะ ก็เหมาะกับการ contour มากๆเลยนะ แถวสามช่องเนี้ยคือสีคิ้วนะทุกคน แล้วก็สองช่องล่างอ่ะคือสีที่เอาไว้ highlight contour ช่องมันจะเล็กลงเห็นไหม เออ ช่องมันจะเล็กลง แต่ว่าเพื่อความคุ้มค่ามากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ มันใช้ได้หลายอย่างนะ อันเนี้ย เนี่ย ไล่สีไปได้เลย เขียนคิ้ว contour อะไรได้ แล้วก็มาแต่งตาก็ได้นะคะ คือเรียกได้ว่าครบจบเลยอันนี้ อันนี้จะใช้เป็นสีตรงกลางเนาะ ไล่แบบว่าตรงนี้มา จากหัวคิ้วมาตรงนี้ ป่ะ มันจะเกิดเงา อย่างนี้ ฮึบ คิ้วเราจะไม่ไปทำอะไรเขามากแล้วนะ เพราะเราเขียนคิ้วมาสองอันแล้วอะเดี๋ยวเราจะใช้แบบมาสคาร่าคิ้ว นี่ เห็นปะ สันจมูกทุกคน สีแล้วที่มันธรรมชาติมากๆอะ แปรงอาจจะเล็กไปนิดนึง แต่ว่าเขาเน้นในเรื่องของความแบบ อ่ะ คุ้มค่า พกพาง่ายอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่ จมูกเราก็จะดูมีอะไรมากขึ้น แล้วสียังดูธรรมชาติอยู่ ไม่ได้ดูเข้มปืด หรือว่าจะมาแต่งตาก็ได้ ดิชอบสีอันเนี้ย สีตรงกลางอะ มันดูเข้ากับตัวเองพอดี เนี่ยจะมาแต่งตาแบบนี้ก็ได้นะคะ contour เปลือกตาของเราก็ได้เหมือนตรงสีสว่างอันเนี้ย ก็เอามาตรงนี้ก็ได้ เพิ่มมิติตรงสันจมูก ได้เหมือนกันแบบนี้ อ่ะ ได้นะเรียกว่าสีมันธรรมชาติดีอะ เออ อันนี้โอเคเลย เป็นอีกอันหนึ่งที่เรียกว่านี้ห้ามพลาด ครบจบอันเดียว แต่เล็กไปนิดนึง มาถึงมาสคาร่าคิ้วกันบ้างนะคะ สามสีใหม่นะ นี่มันจะมีแบบว่าโทนสีแบบเทาๆด้วยนะซึ่งลิก็ชอบสีประมาณนี้อยู่แล้วด้วย สีนี้คือลิว่าน่าจะเหมาะคนที่แบบทำสีผมอะผมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นสวอตสีให้ดู เราขอลองสีนี้เลยเป็นสีใหม่ โทนเทา จี วาย ขีดสาม ปกติลิก็ใช้เป็นสี บี อาร์ เจ็ด นะทุกคน มันจะเป็นความแบบน้ำตาลเข้มๆอมเทานิดนึง แต่ว่าอันนี้มันน่าจะเป็นสีออกเทาเลยอะรุ่นเนี้ยคือดีมาก ล็อกขนคิ้วได้ดี แล้วก็ทำให้ขนคิ้วอยู่ทรง แล้วชอบที่ว่ามันเป็นมาสคาร่าคิ้วที่ไม่เป็นก้อนเวลาใช้เวลาปัดขนคิ้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองปัดให้ดู ครึ่งหนึ่งอ่ะ ปัดให้ดูก่อนข้างหนึ่ง สีมันก็จะมีความ soft ลง พอปัด อันนี้จะเป็นสีเทานะทุกคน ออกอมเทาอ่ะ เนี่ยเห็นปะแล้วขนคิ้วมันจะเรียงกันแบบเนี้ย แล้วมันไม่เป็นก้อนเลย ดูดิ คือดีมาก ถ้าใครอยากได้มาสคาร่าคิ้วดีๆสักอันนะของ KATE นี่คือแนะนำเลย สวยเลย โอเคเลย นี้คืออันนี้ของเขาดีอยู่แล้วมาสคาร่าคิ้วชอบอยู่แล้วด้วย อายแชโดว์ตาของเขานะคะ ซึ่งเขาก็มีการจัดสีอะไรมาให้เรียบร้อย สวยมาก อี เอ็กซ์ หนึ่ง น่าจะเป็นทางแบบ warm tone อี เอ็กซ์ สอง นี่ว่าน่าจะเป็นสีกลางๆ สีเนี้ยน่าใช้ได้กับทุกสีผิว อี เอ็กซ์ สาม เนี่ยน่าจะออกไปทางแบบ cool tone นะ ชมพูติดอมม่วงนิดนึง ขอใช้เป็นสี น่าต้อง อี เอ็กซ์ หนึ่ง เอาแหละรู้สึกว่า อี เอ็กซ์ หนึ่ง ดูเข้ากับนี้อยู่ อ่ะ จะลงสีที่สว่างก่อนนะคะ เขามีแปรงมาให้แต่บางทีนี่ก็ชอบใช้นิ้วในการลงนะ ตอนนี้แบตใกล้จะหมดแล้วด้วย เราต้องรีบนิดนึง ฟึบแบตกล้องจะหมดแล้ว อันนี้คือลงสี ออกมันติดส้มๆอ่ะทุกคน ซึ่งแต่งตาโทนสีส้มๆนี้ก็ยังแต่งได้อยู่ เนี่ย สวยเนื้อละเอียดนะ ตัวอายแชโดว์ของเขาอ่ะ มันจะมีความละเอียดแล้วก็ มันแบบไม่เป็น fall out ร่วงลงมาใต้ตา แล้วสีที่ออกมา มันเป็นสีที่แต่งได้แบบ everyday อะค่ะ ไม่ต้องแต่งเยอะก็ได้ สวย สีสวยเลยดูแบบไม่เยอะเกิน ต่อมาเป็นอายไลเนอร์นะคะ รุ่นนี้นะ อี เอ็กซ์ หนึ่ง อี เอ็กซ์ สอง โทนแบบว่าสีดำแบบติดเทาหน่อยแล้วก็โทนน้ำตาล นี่ก็ใช้เป็นสีดำละกัน อันนี้ก็จะเส้นเล็กเขียนง่าย มีความคมชัดนะ เมื่อกี้ไปดัดขนตามาแล้ว อันนี้ก็จะเขียนง่ายเหมือนกัน เนี่ย เส้นที่ออกมามันจะดูเสมอกัน แล้วก็น้ำหมึกเนี่ยออกเสมอกัน นี่ค่ะ เขียนเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ สำหรับอายไลเนอร์ใส่สีดำ อันนี้คือเขาดีอยู่แล้ว มันเส้นมีความแบบคมเขียนง่าย สีน้ำหมึกอะไรก็ออกเสมอกัน แล้วคือแพ็กเกจสวยแบบนี้เลย นะ เดี๋ยวเราก็จะใช้เป็นมาสคาร่านะคะ นี่มาสคาร่ามีสองสีโทนดำกับน้ำตาลนะคะ หัวแปรงจะเป็นแบบนี้นะ นี่โค้งๆแบบนี้เลย นี่ก็ใช้เป็นสีดำนะ จะได้เข้ากับอายไลเนอร์ที่เราปัดวันนี้ รุ่นนี้ก็จะงอนแบบว่าธรรมชาตินะ ขนตาเรียงตัวกันแล้วก็ไม่เป็นก้อน หัวแปรงปัดง่ายนะคะ ซอกซอนอะไรเงี้ยดี มันจะมีความแบบไม่หนาไปอะเรียวๆหน่อย ซอกซอนตรงโคนขนตาได้เลย ปัดแล้วก็ได้ขนตาประมาณนี้นะ ใช้สีดำนะคะ ปิดท้ายด้วยลิปนะคะ KATE Lip Monster สามสีใหม่เป็นสี limited นะ เดี๋ยวจะขึ้นสีที่ swatch ให้ดูตอน swatch นะ ทุกสีก็เป็นไง แต่ว่าวันนี้ขอเลือกสีหนึ่งก็คือสี อี เอ็กซ์ ห้า สีนี้สวยมาก เมื่อกี้กล้องคือดับไปแล้วนะคะ จังหวะทาลิปนะ อันนี้ก็ให้ดู finish look กันสำหรับการใช้ เครื่องสำอางของ KATE ทั้งหมดวันนี้นะคะ ซึ่งลิปอันนี้เป็นอะไรที่แบบ แนะนำมากๆว่าอยากให้ลองเพราะว่าสีสวยมากนะทุกคน แล้วลิกใช้เป็นสี อี เอ็กซ์ ห้า สีนี้เป็นน้ำตาลที่สวยมาก น้ำตาลดูแพงมีความตุ่นๆดูหม่นเนี่ย สีเนี้ย สวยมาก ซึ่งสามสีใหม่อะสวยทั้งสามสีเลยนะ จะเป็นโทนแบบว่านูดละมุนละมุนนะคะ ทาได้แบบ everyday เลย แล้วก็ใช้ได้กับทุกสีผิว ซึ่งวันนี้ก็ทาเป็นสี อี เอ็กซ์ ห้า สวยมาก สีจะเป็นแบบนี้ แล้วเนื้อลิปของ KATE Lip Monster คือดีมากๆ ลิก็เป็นแฟน KATE รุ่นนี้เลย เพราะว่ามันมีความแบบให้ความเบาสบายเหมือนทาลิปบำรุงแบบว่าพวกลิปมันเบาๆทุกคน แต่ว่าสีมีความชัดกลบสีปากคล้ำๆได้ แล้วก็ทิ้ง stain สีด้วย เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แบบห้ามพลาด ถ้าใครอยากลองเครื่องสำอางของ KATE อะ ลิปเนี่ยจะเป็นอันแรกที่ลิกแนะนำเลย เพราะว่าดีมากๆทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดใช้จนหมดแท่งอะจะต้องมีใช้แท่งต่อไปสำหรับรองพื้นอะส่วนตัวลิกว่าสีอะมันยังไม่ค่อยแบบเข้ากับผิวเข้ม ถ้าใครที่แบบผิวเข้มอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ารุ่นนี้ยังไม่ตอบโจทย์ แต่ว่าถ้าอยากใช้ก็แนะนำเป็นรุ่นแบบที่เป็นขวดสีเทา หรือว่าขวดดำอีกอันหนึ่งที่มันจะเป็นขนาดใหญ่กว่านี้หน่อยอะอันนั้นอะสียังพอแบบเออใช้กับผิวเข้มได้ แล้วก็คุมมันดีผิวสวย แต่อันเนี้ยให้งานผิวที่สวยนะลิกว่ามันเบาสบายปกปิดแบบว่ายังมีความโชว์ผิวอยู่ แต่สีคือ ยังไม่ได้อะแต่ว่าลิชอบแพ็กเกจมาก แพ็กเกจสวยมากเลยนะ อันนี้นะคะ palette แต่งตาก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ลิว่าเขาทำสีมาสวย คิดมาให้แล้วไม่ต้องคิดเยอะ แต่งได้แบบว่าง่ายๆ everyday เลย แล้วก็ทาสีเดียวก็สวย ทาผสมกันก็สวยนะ มีแบบว่า สาม โทนนะ วันนี้ลิก็เลือกเป็นเบอร์นี้ อี เอ็กซ์ หนึ่ง โทนส้มน้ำตาลทองหน่อยนะคะก็ทาประมาณนี้เห็นปะสีมันดูแบบเบาๆอ่ะไม่ได้เยอะไป ตัว shimmer มีความละเอียดไม่ค่อยเป็น fall out เท่าไหร่นะ อันนี้ก็เป็นอีกอันที่แนะนำ อันนี้คือแนะนำมากเลยนะ ถ้าใครที่อยากได้ความคุ้มอะ palette แต่งตาคิ้วไลดั้งครบจบ แต่ว่าขนาดมันเล็กนิดนึง หรือว่าจะอันนี้ก็ได้ อันนี้สำหรับลิกนะลิกก็เอามาไลดั้งเหมือนกันนะลิกว่ามันก็ครบจบเหมือนกัน ขนาดก็จะมีความใหญ่ขึ้น อันนี้ก็เป็นอันตำนานของ KATE เลย เพราะว่าเป็นรุ่นที่ลิกเห็นตั้งแต่สมัยเรียนตั้งแต่แบบวัยรุ่นแล้วอะลิกก็ยังชอบอยู่เหมือนกัน ใครมองหาอายไลเนอร์ที่แบบเส้นคมเขียนง่ายเป็นธรรมชาติติดทนอะรุ่นนี้ก็แนะนำมาสคาร่าปัดขนตารุ่นนี้ลิเพิ่งใช้ครั้งแรก แต่ว่าปัดแล้วง่ายดี มันแบบหัวแปรงมันซอกซอนดี แล้วก็ขนตาดูแบบเรียงตัวสวยไม่เป็นก้อนนะ งอนอะกำลังดี แล้วก็มาสคาร่าคิ้วอันนี้เราไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าเราใช้ของเขาอยู่แล้วก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้คือ สาม สีใหม่ที่มาอัปเดตนะ ก็ลองดูกันลองเลือกสีกันนะคะ ว่าเอออะไรที่เข้ากับสีผมเราอะไรเงี้ยนะ อย่างนี้ก็ลองใช้สีเทาอันนี้สีใหม่ก็โอเคค่ะ ใช้ได้คิ้วดู soft ลง แต่ว่าก็ยังคงชอบสี บี อาร์ เจ็ด อยู่เหมือนเดิม เพราะรู้สึกว่าเข้ากับเราที่สุดนะ base ที่แบบปรับผิวอะไรเงี้ยลดความหมองคล้ำ อันนี้สำหรับลิกอะลิเป็นคนที่ผิวเข้มใช่ไหมลิรู้สึกว่าถ้าเกิดใช้เยอะอาจทำให้หน้าดูสว่างดูแบบติดเทาอะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ผิวเข้มอะไรอย่างเงี้ยผิวแบบค่อนข้างที่จะแบบสีผิวกลางๆโทนแบบผิวขาวอะไรเงี้ยน่าจะชอบกันนะทาแล้วรู้สึกว่าผิวมันดูแบบผ่องๆสวยดี แล้วก็อันเนี้ยมี เอส เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกด้วยนะคะ ก็มาอัปเดตกันนะสำหรับเครื่องสำอางของ KATE นะคะ มีทั้งของใหม่แล้วก็มีอัปเดตสีใหม่อะไรอย่างงี้นะ ใครเคยใช้อันไหนแล้วชอบอันไหนกันก็คอมเมนต์แชร์กันเพิ่มเติมไว้เลยใต้คลิปนะคะ แล้วก็ติดตามกันได้นะคะทั้งทาง YouTube Facebook Instagram หรือว่า TikTok นะ ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ